You know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about, you know everything about.
ครับสวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมมาในเกม Golden Eye นะฮะ ของ อ่าค่าย pgslot นะครับผม ก็ เดี๋ยว อ่า มันเป็นเกมใหม่นะ ผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวมาลองดูเรื่องอันนี้กันนิดนึง ตัวแพงที่สุดนะฮะ จะเป็นอันนี้เป็นกระเป๋านะ แล้วก็เป็นหนังสือ Total Bet หารด้วยยี่สิบห้าคูณด้วย อ๋อ อ่า โอเค ก็อันนี้คือเป็นวิธีการคิด ว่า อ่า เราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ อันนี้ก็แพงรองลงมานะฮะ ตามนี้เลย วายมีสองแบบเหรอ สัญลักษณ์ฟรีเกม สามฟรีเกมได้สิบฟรี ได้สิบ free spin อ่ะ โอเค รายจ่ายอยู่ที่ยี่สิบห้ารายนะฮะ ไป เริ่มเลย ก็เช่นเดิมนะฮะ อยากจะให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะฮะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม อุ้ย ตกใจ ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพด้วยนะฮะ ระวังจะไม่สบายเอา ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วเหมือนกันเนี่ย อุ้ย เท่าไหร่พันหนึ่งมะ โอ้ ห้าแถวเหมือน ขอ free spin เข้าสักดอกหน่อยดิ แต่เกมนี้มันไม่มีฟีเจอร์พิเศษอะ แสดงว่ามันต้องไปอยู่ในในในตัว free spin แน่ๆเลย ถ้ามันไม่มีฟีเจอร์ข้างนอก เราต้องลอง ต้องรอดูใน free game แต่จะเข้าหรือเปล่าเนี่ยสิ ไปเพิ่ม bet เลยเดี๋ยว อ่ะ bet ร้อยละ เอาจริงละ เอาจริงละ เข้าหน่อยดิ เฮ้ย big win เอ้า big win จากอะไรอ่ะ ได้มาพันหนึ่ง อ๋อ ไอ้ครอบเพลิงห้าอันใช่ไหม หกร้อย อุ้ย สี่เล่ม อ่ะ กดรัวเลย free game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  ออกมาเซ่ ไหนอะ free game อะ โอ้โห ไม่เข้าเลย free game ไม่ออกมาเลย มาหน่อย มาสิ ทำไมมันมาแค่ทีละสองเนี่ย เอาสามอัน โอ้โห กดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เหลืออยู่ เจ็ดพันแล้วเนี่ย ฟรีเกมไม่เข้าเลย โอ้โห โอ้โหเหลือห้าพัน โอ้โห เพิ่มเบ็ดไป เบ็ดสองร้อยละ เออ มาหนึ่งร้อยไม่เข้า มาเข้าสองร้อย เอาสิ มาสิ มาสิ ไหนดูสิ มันเป็นยังไง เอาเอาอย่าเบ้าดิ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ automatic shoot เอา เอา อ๋อ ให้มันให้เลือกชนะไอ้รางวัลเป็นเป็นแบบ เอ้าเดี๋ยว ถามจริง นี่ free game ก็สี่ร้อยแล้วนะใน free spin ได้ร้อยหกสิบบาทเองเหรอ นี่ bet สองร้อยจริงปะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย เออ เอางง เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้ให้อภัย เอ้า อุ้ย เฮ้ย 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 สามอันอีกแล้ว สามอันอีกแล้ว ฟรีในฟรี ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็เอา เท่าไหร่ก็เอา ฟรีในฟรี ก็มาดิครับ เป็นสองร้อยด้วย มา อันกลางนี่แหละ คูณสองอย่างเงี้ย อย่าว่าบ่อย เอา อุ้ย อันนี้เข้าเยอะนะนี่ มี เอ้า ไม่ได้เลือกเลย มี วาย สองอันเนี่ย เจ็ดร้อยหกสิบคูณสอง อุ้ย เชือก เอานี้ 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 คูณหก โอ้โห แล้วทำไมมันลงแต่ ไอ้ ลงแต่คูณสองวะเนี่ย อันนี้ดิ เออ คูณสี่ โอ้โห สี่สิบบาท คูณหก สี่สิบบาทอีกแก นะ คูณสิบ โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันเป็นคูณหก คูณแปด คูณสิบวะเมื่อกี้ ตอนแรกมันเริ่มที่คูณสอง สี่ หก นี่ เนี่ย หก แปด สิบ เปิดสุดท้าย เข้ามา ให้มันแรนดอมเอาแล้วกัน เผื่อได้คูณสิบ คูณสิบ คูณสิบ โอ้โห คูณหก อุ้ย เก้าพันเลยเหรอ อุ้ย เอาเรื่องว่ะ อุ้ยนึกว่าจะนึกว่าจะไม่มีอะไรนะเกมนี้ เออ work เฉยเลย อ่ะก็เป็นการเล่นคร่าวๆนะครับสำหรับเกม Golden Eye นะ ก็ตอนแรกนึกว่าจะเกลือแล้วนะ เหลืออยู่ ห้าพัน ใช่ไหมเฮ้ยเหลืออยู่สาม เออมันเข้า free spin ตอนเหลือ สามพัน ใช่ แล้วเข้า free spin ครั้งแรก เปิดเบ้ารัวเลย ได้มา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เพิ่งมาเข้า free spin ครั้งที่สอง แล้วได้ฟรีในฟรีอีกทีหนึ่ง นี่แหละ เออ แต่ผมว่าระบบเกมมันก็โอเคนะ คือมันถ้าเข้าปั๊บมีให้ random ให้เลือกสามจุดอะคือเป็นคูณเริ่มที่คูณสองคูณสี่คูณหก แต่ว่าไม่ได้เป็นการล็อกตายตัวนะฮะ มันเป็นการ random ตัวคูณในแต่ละเปิด ไอ้น่ะใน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 แต่ละ เออ นั่นแหละ แต่ละเปิดอะที่มันเข้า ก็โอเค โอเค โอเคฮะ ผมชอบนะ อาจจะได้มาย้ำอีกรอบหนึ่งนะ โอเค ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้ามารับชมดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sbobetball หนึ่งหกแปด ดอทไลฟ์ นะครับผม ก็หน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับ และท่านใดที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะฮะ สามารถทักเข้ามาได้ที่ แอท เอส บี จี หนึ่งหกแปด หรือ แอท sbobetball หนึ่งหกแปด นะฮะ สามารถทักเข้ามาได้ทั้งสองช่องทางเลย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ